โดนเธอเฝ้ามองจับตาตลอดเวลา ฉันจะทำอะไรเหมือนเป็น ผู้ชายเจ้าชู้ ทำเรื่องน้ำเพอไปมองผู้หญิงบางคนเชื่อทุกคนไม่ได้ตั้งใจ ก็ใจมันเพ้อ
ช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่น
เราจะมาฟังปัญหาครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสัมพันธภาพระหว่างชายหญิง หรือว่าเรื่องราวปัญหาที่เราเรียกว่าเรื่องเพศศึกษานะครับจากน้องๆม สี่ ถึงม หก ครับโรงเรียนจันทร์หุ่นบำเพ็ญครับว่าน้องๆเขามีปัญหาอะไรซึ่งคาอกคาใจบ้างครับแล้วเราจะได้ตอบเขานะครับใครอยากถามคนแรกดีครับ
อยากถามว่าผู้หญิงตอนเมามีอารมณ์ทางเพศไหมครับ
เออเป็นคำถามที่ดีไหมมีใครคิดไอ้คำถามอะไรเกี่ยวกับเมาเมาอารมณ์เพศอะไรบ้างไหมครับมีไหมครับมีเชิญครับคล้ายๆกันเอาฝ่ายหญิงแล้วทีนี้
แล้วทำไมเวลาผู้ชายเมาแล้วก็ต้องเกิดอารมณ์ด้วยคะ
อ๋อ เออเราเราเราเคยสงสัยไหมครับว่า เวลาบางทีเราครั้งดูดูหนังดูละครทั้งหลายเนี่ยนะครับบางทีเห็นว่าพระเอกเนี่ยนะครับโดนนางเอกไม่ใช่นางเอกแต่ต้องนางผู้ร้ายเนาะ มอมเหล้าปุ๊บเนี่ยนะก็หลับไปเลยสลบไปเลยแล้วตื่นเช้าขึ้นมา นางผู้ร้ายก็บอกว่าเนี่ยเธอเสร็จฉันไปแล้วเมื่อคืนหรือเธอปล้ำฉันไปแล้วเมื่อคืนเราเคยสงสัยไหมว่าถ้าผู้ชายดื่มเหล้าจนหลับสนิท สลบไปแล้วเนี่ยจะปล้ำผู้หญิงได้ไหมเรื่องที่หนึ่งนะครับคำตอบก็คือว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นในละครแบบนั้นความเป็นจริงมันไม่ใช่ใช่ไหมครับ แต่ถามว่า ถ้าผู้ชายโดน ให้เหล้ารับประทานไปเล็กๆน้อยๆพอประมาณแล้วเกิดมึนๆจะเมียเนี่ยเขาตอบทันทีเลยจะขาดสติเห็นไหมครับในกรณีแบบนั้นเนี่ยผู้หญิงที่เป็นตัวร้ายก็จะจัดการพระเอกได้ครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเหล้าจะทำอะไรครับเขาเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยไม่ว่าเหล้าเบียร์ไวน์แอลกอฮอล์ทุกชนิดอะค็อกเทลเนี่ย สติสัมปชัญญะจะเสียไปงั้นถ้าเรามองสิ่งเรื่องแรกก็คือว่าอย่างผู้หญิงเนี่ย จะตั้งหลักก่อนว่าเราไม่อยากจะมีความสัมพันธ์กับใครนะถ้าไม่ถึงเวลาอะไรทั้งหลายใช่ไหมครับตั้งท่องไว้เลยแต่พอดื่มเหล้าเข้าไปเป็นยังไงมันประคองตัวไม่ได้ความยับยั้งชั่งใจมันเสียไปสำหรับผู้หญิงถูกไหมครับ ส่วนผู้ชายนั้นเนี่ย ความจริงแล้วน้องๆจะต้องเข้าใจว่าผู้ชายโดยฐานะความเป็นชายเนี่ยฮอร์โมนเพศชายมันทำให้ผู้ชายเนี่ยเมื่อเห็นผู้หญิงแล้วอยากจะเจริญพันธุ์นึกออกไหมครับอยากจะปล้ำอยากจะทำอะไรแต่ที่เขาไม่ทำก็เพราะว่าคุณครูสอนไว้ดีคุณพ่อคุณแม่สอนไว้ดีว่าเราไม่ควรจะทำแบบนั้นกับผู้หญิงถูกไหมครับถ้ายังไม่ถึงเวลาอันควรเพราะฉะนั้นคนที่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นผู้ชายที่ไปปล้ำผู้หญิงหรือไปทำอะไรผู้หญิงพวกนั้นก็ต้องเรียกว่าพวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนจริงไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าฮิริโอตัปปะเสียไปอะไรเสียไปใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถึงว่าพ่อแม่สั่งสอนมาดีคุณครูสั่งสอนมาดีแต่ถ้าวันนั้นกินเหล้าเข้าไปเป็นยังไงไอ้ที่สั่งสอนไว้เป็นไง มันก็หายไปเลยเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์มันเป็นอันตรายตรงนี้แหละมันทำให้ความยับยั้งชั่งใจเสียไปอะไรเสียไปผู้ชายพอกินแอลกอฮอล์ไปนิดๆก็เลยเป็นไงครับก็เลยมีอารมณ์เปรี่ยวขึ้นมาอยากจะปล้ำผู้หญิงส่วนผู้หญิงถ้ากินแอลกอฮอล์ไปนิดๆก็จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวยอมให้ผู้ชายเขาปล้ำเพราะฉะนั้นน้องๆจึงต้องจำเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะมีสติสัมปชัญญะอย่าปล่อยให้แอลกอฮอล์เข้ามาครอบงำเราเด็ดขาดโอเคไหมครับ ไม่ต้องงดเหล้าเข้าพรรษางดมันไปตลอดชาตินี้เลยกินมะนาวโซดาแทนดีไหมครับ โอเคครับคนต่อไปครับ
ค่ะอยากถามว่าผู้ชายบางคนทำไมถึงกล้าที่จะมีเพศสัมพันธ์ในทั้งเพศหญิงและบุคคลที่เป็นเพศที่สามค่ะ
เพศที่สามมันเป็นยังไงอะ
ก็พวกกระเทยประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคครับ เราเคยเห็นไหมครับว่าผู้ชายบางคนมีเพศสัมพันธ์กับม้าก็มีครับ กับวัวก็มีกระสบก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นความสามารถส่วนตัวนะครับ นะครับนี่ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นการจะมีความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยเขาไม่ได้บ่งบอกว่าต้องเป็นชายชายหรือชายหญิงงั้นผู้ชายบางคนก็เป็นพวกชอบทั้งสองเพศเป็นเขาเรียกว่าเสือไบหรือไบเซ็กชวลนะครับกลุ่มนี้ก็สามารถมีความสัมพันธ์ได้ทั้งชายและหญิงนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่คุณผู้หญิงทั้งหลายจะไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายก็ดูเขาให้เรียบร้อยนะว่าเขาเป็นพวกไหนเขาเป็นพวก ชอบทั้งหน้าทั้งหลังกลางตลอดตัวหรือชอบเฉพาะด้านหน้าอะไรก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ คนต่อไปครับ
ทำไมผู้ชายชอบคุยเรื่องทะลึ่งนะคะ แล้วก็ชอบมองตรงนั้นของผู้หญิงอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเอ่อนี่แสดงว่ายังไม่เคยยังไม่เคยเป็นผู้ชายที่เดินผ่านดงผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขามองตรงนั้นของผู้ชาย เคยไหมเคยจับกลุ่มนะเวลาผู้ชายมาแล้วโห่มาเลยมีไหมนี่เห็นไหมครับนั่งลงเลยครับเชิญครับเชิญนั่งลงเห็นไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยผมซ้อมค้างเลยผู้หญิงนะชอบว่าผู้ชายจริงไหมวันนี้เราเดี๋ยวอยู่ตรงกลางไม่เข้าข้างใครผู้หญิงเนี่ยชอบว่าผู้ชายว่าเวลาเดินผ่านทีไรผู้ชายโห่ฮาหรือก็มองตรงนั้นทุกทีแต่เราไปดูดีๆนะครับผู้หญิงจับกลุ่มเมื่อไหร่ก็มองผู้ชายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำถามนี้ไม่มีคำตอบครับคนต่อไปครับ
ทำไมผู้ชายชอบดูหนังลามกอะคะ
ผู้หญิงดูไหมครับ
ไม่ดู
ไม่จริงครับอันนี้ต้องเถียงอีกแล้วนะครับ ล่าสุดเขาทำการวิจัยพบว่าในประเทศประเทศหนึ่งครับ เอ่ยชื่อไม่ได้แต่ไม่ใช่ประเทศไทยปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกโป๊โป๊ไปเปลือยนะ ผู้หญิงดูมากกว่าผู้ชายครับ และถ้าเกิดเราไปดูดีๆเดี๋ยวนี้นิตยสารผู้ชายผู้หญิงสังเกตไหมเคยไปดูไหมครับนิตยสารผู้ชายนะซึ่งสมัยก่อนมีแต่ภาพโป๊ทั้งหลายเนี่ยนะครับในต่างประเทศนะอย่าในประเทศไทยประเทศไทยจะตามหลังเขาหน่อย นิตยสารผู้ชายเดี๋ยวนี้ภาพโป๊แทบไม่มีแล้วนะ และผู้ชายเวลาเขาเดินไปซื้อหนังสือเดี๋ยวนี้เขาไปซื้อหนังสือยิงนกตกปลาปีนภูเขาท่องเที่ยวทัศนาจรถ่ายรูปหมดแล้ว คอมพิวเตอร์แต่ปรากฏว่าหนังสือผู้หญิงทั้งหลายไม่ว่ายี่ห้อหัวไทยหัวเทศทั้งหลายเดี๋ยวนี้ต้องมีเรื่องเซ็กทุกอันนะครับเพราะนั้นคิดดูดีๆครับผู้ชายดูหรือผู้หญิงดูยุคนี้นะครับ <laughs> ไม่มีคำตอบอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า เราจะมองฝ่ายเดียวไม่ได้ความจริงทั้งสองฝ่ายแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่านักวิชาการเขาบอกว่ายังไง เรามักจะมองเหมือนว่าผู้ชายชอบเรื่องเซ็กมากผู้ชายมีปัญหานอกใจมากอะไรต่างๆมากแต่เป็นเพราะอะไรไหมครับเป็นเพราะผู้ชายบุ่มบามผู้ชายแสดงออกให้เขาจับได้ง่ายแต่ผู้หญิงน่ะมันเนียนกว่าครับทำอะไรแล้วจับไม่ค่อยจะได้แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีครับ ไม่ใช่ไม่มีเข้าใจไว้หน่อยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับคนต่อไปครับ เชิญครับ
ค่ะ คืออยากทราบว่าผู้ชายเขาจะรำคาญผู้หญิงที่ชอบทำประชดประชันเขาหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงผู้ชายทั้งหลายชอบไหมครับผู้หญิงประชดประชันนะครับ ชอบไหมครับ ไม่ชอบครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วใหม่ๆก็ชอบตอนรักกันใหม่ๆก็ชอบแต่อยู่นานๆไปแล้วถ้าขืนประชดประชันเป็นไงครับเขาก็จะไปหาคนที่บอกว่านี่ที่บ้านมันด่าไม่ได้เลยจ้าคุณมาตรงนี้ดีกว่าเชิญครับเชิญนั่งลงแต่ถามว่าทำไมผู้หญิงชอบประชดประชันก็เป็นผู้หญิงครับคุณผู้ชมทั้งหลายครับถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายก็จำไว้ครับถ้าหาผู้หญิงที่ไม่ประชดประชันได้สักครั้งในชีวิตวันนั้นก็รู้สึกว่าไปไหว้พระมาหลายวัดนะครับ <laughs> เวลาทะเลาะกันก็ประชดกันทุกทีนะครับแต่ความจริงถ้าเกิดผู้ชายทั้งหลายมองมันก็น่ารักนะเพราะผู้หญิงเขาจะไม่ประชดประชันผู้ชายที่เขาไม่รักจริงไหม ไม่งอนคุณผู้ชายที่ไม่รักจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่ารักผู้ชายมากนะก็ดีนะจ๊ะน้องๆเอาละครับเชิญครับเวลาก็หมดแล้วครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเร็กซ์ค่ำคืนนี้คงต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
รักคืออะไร